อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนติดตามโครงการโคกหนองนาวังอ้อโมเดล อุบลส่งทีมนักรบชุดขาวจังหวัดอุบลราชธานีสู่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมกทม ม.อุบลและม.ราชภัฏอุบลตลาดชุมชนหนองหอ สร้างช่องทางสร้างรายได้สู่ชุมชน อุบลราชธานีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาภายใต้มาตรการกระทรวงสาธารณสุข ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนติดตามผลการดำเนินงานโครงการโคกหนองนาวังอ้อโมเดล พระธรรมตามหลักบวร ที่ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้อจังหวัดอุบลราชธานี ที่ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานี นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และพลเอกนเรนทร์สิริภูบาล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพชโดยมีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พลตรีนำพลคงพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่นพค ห้าหนึ่งถึงห้าหก ผู้บัญชาการหน่วยพัฒนาการพิเศษ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นายคมกฤษชินชนะ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยพัฒนาการอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมให้การต้อนรับและนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ เนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาในวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสุขุมวรรณโนภาสผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ ในฐานะพระนักพัฒนาที่ช่วยเหลือและสนับสนุนการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนตลอดมาตามหลักบวร ได้กล่าวแสดงสัมโมทนียกถาและนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการของศูนย์ว่าสำหรับโคกหนองนาวังอ้อโมเดล พระธรรมแห่งนี้เป็นผืนนามรดกของพ่อกับแม่ มีพื้นที่หกไร่แบ่งเป็นโคกสองไร่ ปลูกป่าสามอย่างคือ ป่าพอกิน ป่าพอใช้ และป่าพออยู่ เพื่อประโยชน์สี่อย่างคือ ประโยชน์ได้กิน ได้ใช้ ได้มีความร่มเย็นเป็นสุข และได้ป้องกันการชะล้างหน้าดิน ให้ออกซิเจน ให้อาหาร ให้อากาศ ให้อาวาส ให้อารมณ์ ให้บรมธรรม แก่ผืนป่า ส่วนหนองหรือสระน้ำมีเนื้อที่สามงานเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรการประมงการปศุสัตว์และนามีสามไร่หนึ่งงานสำหรับปักดำข้าวอินทรีย์ขยายพันธุ์ข้าวปิ่นเกษตรบวกสี่กับข้าวสินเหล็กแจกจ่ายชาวบ้านเกษตรกรและเครือข่ายอินทรีย์ซึ่งจะเป็นการรักษาพันธุ์ข้าวดั้งเดิมของท้องถิ่นโดยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาพื้นที่แห่งนี้ยังใช้เป็นศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวชุมชนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือความพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นเป็นความมั่นคงขั้นพื้นฐานและจักขยายเป็นความมั่นคงขั้นก้าวหน้าคือบุญทานเก็บขายเป็นความร่วมมือของบวรบ้านวัดโรงเรียนราชการและที่สำคัญคือจิตวิญญาณในการเข้าถึงศาสตร์พระราชาและธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอาทิความสันโดษความอดทนความเพียรความสามัคคีความมีน้ำใจความซื่อสัตย์สุจริตจิตอาสาในส่วนของการฝึกอบรมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพอช จังหวัดอุบลราชธานีกิจกรรมที่หนึ่งฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนานั้นยังเหลือค้างอีกเจ็ดรุ่นเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดโดยเพิ่งจบการอบรมล่าสุดคือวันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหากสถานการณ์คลี่คลายคงได้ดำเนินการต่อไป ในช่วงท้ายนายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและพลเอกนเรนทร์สิริภูบาลผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนายสุประสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายคมกฤษชินชนะพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมมอบผลผลิตจากโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพอชอและการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารณศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อเพื่อเป็นมหากุศลแก่โรงทานเนื่องในวันวิสาขบูชาตามคำกล่าวที่ว่ายิ่งให้ไปยิ่งได้มา
ติดดิน ใหญ่ของประเทศของกรมการพัฒนาชุมชนเราเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีการปรับแปลง ซึ่งทำยังไงเนี่ยมันจะอบรมไหวก็เลยเตรียมการมานานแล้วก็มีการฝึกอบรมนะท่านผู้ตรวจราชการนี้เป็น เป็น
จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดพิธีส่งนักรบชุดขาวอุบลราชธานีชุดที่หนึ่งไปช่วยโรงพยาบาลสนามบุษราคัมเมืองทองธานีกรุงเทพมหานคร
ท่านแบกเกียรติยศศักดิ์ศรี
ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีส่งทีมนักรบชุดขาวจังหวัดอุบลราชธานีสู่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมกรุงเทพมหานคร
ไปด้วย ดังนั้นการทำงานของท่าน ก็จะถือว่าเป็น ตัวแทน ถ้าหากท่านปฏิบัติงานได้ดี ก็จะช่วยคนจังหวัดอุบลราชธานีของเรา
โดยมีผู้เข้าร่วมพิธีส่งทีมนักรบชุดขาวประกอบด้วยนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางเพชรราโรจนศักดิ์โสธรประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดอุบลราชธานีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม
การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ ระยะเวลาปฏิ
นายแพทย์ชวมัยสืบนุการ และภริยา นำคณะผู้บริหารรองนายแพทย์สาธารณสุข หัวหน้ากลุ่มงานและบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม และสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมในพิธีส่งทีมบุคลากรทางแพทย์จิตอาสา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม ไปปฏิบัติหน้าที่ทีมปฏิบัติการ โรงพยาบาลสนามบุษราคัมอาคารชาเลนเจอร์เมืองทองธานี ในนามจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้นำคณะจิตอาสาสักการะศาลหลักเมือง และมอบเหรียญองค์หลวงปู่มั่น และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชุมพลสมโภชกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่นักรบชุดขาว ซึ่งเป็นตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานีสู้โควิด สิบเก้า
ซาลาเปาแล้วก็นมแพะทั้งหมด เจ็ดสิบ ชุดด้วยกันค่ะ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมพัฒนาตำบลบุ่งหวาย เปิดตลาดชุมชนหนองหอ สร้างช่องทางสร้างรายได้สู่ชุมชน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ พร้อมชาวบ้านตำบลบุ่งหวายและหน่วยงานในท้องถิ่น พัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะหนองหอ เพื่อยกระดับทางรายได้ของชุมชน เปิดตลาดชุมชนหนองหอ โดยมีนายสมชัยบูรณะในอำเภอวารินชำราบให้เกียรติเป็นประธานเปิดตลาดสำหรับตลาดชุมชนหนองหอแห่งนี้จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าชุมชนของกินของฝากของที่ระลึก มุ่งหวังสร้างโอกาสในการลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ให้แก่ชุมชน ภายใต้โครงการวิจัยเพื่อท้องถิ่นการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนบนพื้นที่สาธารณะ ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนยกระดับคุณภาพเศรษฐกิจและสร้างมูลค่าให้แก่ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่น อาจารย์สิทธิชัยใจขาน อาจารย์กลุ่มวิชาสาธารณสุขศาสตร์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยเปิดเผยว่า สวนสาธารณะหนองหอ ตำบลบุ่งหวาย อยู่ห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่ตั้งที่เป็นศูนย์กลางของตำบลติดกับทางหลวงหมายเลข สองสองหกซึ่งมีผู้คนสัญจรผ่านเป็นจำนวนมาก เป็นทางเชื่อมเพื่อไปยังจังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่แห่งนี้มีศักยภาพและโอกาสที่จะนำมาพัฒนาเพื่อทำให้เกิดตลาดชุมชน เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ในการพัฒนาให้เป็นจุดพักรถ จุดจำหน่ายสินค้าชุมชน และสถานที่ท่องเที่ยวได้ เนื่องจากประชาชนในตำบลมีอาชีพที่หลากหลาย สามารถนำสินค้าชุมชนมาจำหน่ายได้ เช่นสินค้าเกษตร สินค้าหัตถกรรม และอาชีพเพื่อสุขภาพ ผู้เข้าใช้ประโยชน์พื้นที่สามารถผ่อนคลายกับบรรยากาศวิถีชุมชน ที่มีจุดชมวิวและถ่ายภาพ การกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ช่วยทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย วิสาหกิจชุมชน เกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรในชุมชน มีโอกาสการเพิ่มรายได้ ทำให้ประชาชนในพื้นที่หรือชุมชนใกล้เคียงได้ทราบถึงการมีอยู่ของตลาดชุมชน ซึ่งเพิ่มโอกาสและทางเลือกในการจับจ่ายสินค้า อันเป็นการช่วยลดภาระรายจ่ายของประชาชนในชุมชน ผู้สนใจสามารถแวะมาเยี่ยมชมพักผ่อนหย่อนใจซื้อสินค้าจากชุมชน หรือมาออกกำลังกายได้ทุกวัน โดยใช้ถนนทางหลวงหมายเลข สองสองหก อุบลราชธานีศรีสะเกษ หรือค้นหาสถานที่ตั้งของตลาดชุมชนได้จาก Google Map หนองหอ ตำบลบุงหวาย ตลาดชุมชนหนองหอ เปิดทำการทุกวัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจตลาดชุมชนหนองหอ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา ตามมาตรการคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว บรรยากาศพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาแบบวิถีใหม่ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยมีพระราชธรรมโกศล เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี นายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีเพียงพุทธศาสนิกชนที่อยู่ภายในชุมชนรอบวัดเข้าร่วมทำบุญตามประเพณีวันวิสาขบูชานับว่าเป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทุกนิกายทั่วโลกเป็นวันหยุดราชการในหลายๆประเทศอีกทั้งยังเป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาสามเหตุการณ์ได้แก่การประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธโคดมซึ่งทั้งสามเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นตรงกับณวันที่สิบห้าค่ำเดือนหกหรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะต่างปีกันชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมการเกิดเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ยิ่งและเรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชาย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบห้า บาท เก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบหก บาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกายี่สิบหกนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่เพจอุบล VR Cable ที วี ค่ะ รวมถึงเพจอุบลโสภณเคเบิลทีวีนะคะ และยังสามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ